หลักฐานจ้างโหวตผู้สมัครสวเป็นงวดที่สองแล้วด้วยจำนวน หนึ่งพัน บาท ลองดูเนื้อหาข่าวนะครับ
สมาชิกวุฒิสภานายสมชายแสวงการได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความ ระบุว่าตรวจสอบหัวเลือกสวศรีสะเกษกกตมีหน้าที่คลิปหลักฐาน อี พี ซี เหตุการณ์นี้บันทึกไว้วันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาที่วัดจันทร์อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ กกตน่าจะต้องตรวจสอบอย่างเร่งด่วน เพราะน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญในการจ่ายเงินจ้างโหวตจากผู้สมัครสวในอำเภอปรางกู่ แหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่าเป็นการจ่ายค่าจ้างโหวตงวดที่สองอีก หนึ่งพัน บาท หลังการลงคะแนนเลือกสวระดับอำเภอแล้ว โดยต้องนำโพยที่มอบหมายให้ไปกาบัตรในคูหามาขึ้นเงิน แหล่งข่าวระบุถึงบุคคลในคลิปสัมพันธ์กับผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบจังหวัด ผู้หญิงเป็นคนขานชื่อนางลอลิงเป็นสมาชิกสภาเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัด ทำหน้าที่เป็นเลขาประสานงานจัดทำบัญชีซื้อเสียงและจ่ายเงินให้ชาวบ้านผู้สมัครสวที่โหวตตามโพย ผู้ชายใส่แมสชื่อนายปอปาอดีตนักการเมืองระดับรัฐมนตรีส่งภรรยาที่เป็นอดีตข้าราชการลงสวในครั้งนี้ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ ผู้ชายเสื้อสีส้มที่นั่งกำกับคือนายทุนออกเงินซื้อเสียงส่งลูกสาวสองคนลงสมัครสวจนผ่านเข้ารอบระดับประเทศทั้งคู่ กกตอาจจะไม่รู้แต่เรารู้
อันนี้เรียงบุตรีมันน่ะบอกใจอยู่กลุ่มไหน
สิบหกสิบหก
กลุ่มสิบหกบ่ ในเรียงบุตรี อันนี้คือนี่ เรียงบุตรีอ่ะ ผมคนที่ตั้ง สมควรที่จันบอกเกิดกลุ่มไหน กลุ่มหกเนาะ
สว
อืมเป็นสวตัวนี่
แต่สมควรนี่มาสิไปทั้งสองแหละสมควรซื้อดี
สมควรเขาสองคนเป็นบ่อยู่นี่
ครับ
อ่ะสมควรศรีจันทร์ อันนี้บุญเสริมหารกุลกลุ่มไหนคะ บุญเสริมหารกุลเป็นครูสนับสนุนเสียง บุญเสริมหารกุล สำนวนบุญช่วยกลุ่มไหนบอก กลุ่มเก้า
อืม อืม
กลุ่มเก้า
อืมเดี๋ยว
กลุ่มเก้าสำนวนบุญช่วยเหมือนไหนไม่ได้มาไหม ไม่ได้มา สมคิดระยับศรี กลุ่มสิบหกนะ
โอ้ยหาบันเห็นละเว้ย
กลุ่มสิบหก
เอาเอาต้องบ้าบัตรประชาชนบ่อาย
สมคิด อันนี้เรียงบุตรีมันน่ะบอกใจอยู่กลุ่มไหน
สิบหกสิบหก
กลุ่มสิบหกบ่ ในเรียงบุตรี อันนี้คือนี่ เรียงบุตรดีอ่ะ สมควรศรีจันทร์ สมควรศรีจันทร์บอกเอ่ยกลุ่มไหน กลุ่มหกเนาะ
สว
อืมเป็นสวตัวนี่
เอาสมควรนี่มาสิไปทั้งสองอะสมควรซื้อดี
สมควรเขาสองคนเป็นบ่อยู่นี่
ครับ
อ่ะสมควรศรีจันทร์อ่ะ อันนี้บุญเสริมหารักกุลกลุ่มไหนคะ บุญเสริมหารักกุลเป็นครูสนับสนุนเสียง บุญเสริมหารักกุล บุญเสริม สำนวนบุญช่วยกลุ่มไหนบอกค่ะกลุ่มเก้ากลุ่มเก้า กลุ่มเก้าสำนวนบุญช่วยเหมือนนั้นไปได้มาทำไม ไม่ได้มา สมคิดระยับศรี กลุ่มที่หกนะ
ก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าประชาธิปไตยไม่มีจริงหรอกครับในโลกนี้ แล้วก็ยังหน้าด้านอ้างประชาธิปไตยอยู่ได้ น่ารังเกียจชิบหายไอ้พวกนักเลือกตั้งไทยภาระพวกนี้ ถ้ากกตไร้ความสามารถที่จะดูแลการเลือกตั้งให้มันโปร่งใสได้ ก็ยกเลิกซะเถอะกระบวนการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ยกเลิกเสียตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่าให้มันเน่าเฟะเละเทะไม่น่าเชื่อถือ เหมือนการเลือกตั้งสสครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว ยังยืนยันคำเดิมครับ ประชาธิปไตยเพื่อความเสมอภาคไม่มีจริงหรอกครับในโลกนี้ มันคืออาวุธที่อเมริกาใช้ล้างสมองคน เพื่อเข้าไปแทรกแซงแสวงหาผลประโยชน์จากชาติต่างๆ ที่เขาเอาประชาธิปไตยไปนำเสนอล้างสมอง โดยมีนักการเมืองท้องถิ่นแต่ละประเทศเป็นผู้สมคบคิดเพื่อแลกเปลี่ยนให้ได้มาซึ่งอำนาจ อยากเป็นหุ่นเชิดประธานาธิบดีจนตัวสั่นเลยนะมึง อย่าหวังเลยไอ้สัตว์ตอน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เพียงคำกล่าวอ้างสร้างวาทกรรม propaganda เหมือนพวกก้าวล่วงก้าวกามก้าวลงเหวก้าว whatsoever นิยมขันเจ้ยแจ้วเห่าหอนกัน มันมีหลักฐานที่ถูกแฉโดยอดีตทีมงาน ซี ไอ เอ โปรโมทประชาธิปไตยท่านวิลเลียมบลัมผู้ที่ตัดสินใจออกจาก ซี ไอ เอ เพราะรับไม่ได้กับความอำมหิตของประชาธิปไตยที่ใช้เป็นอาวุธของอเมริกา ท่านได้เขียนหนังสือขึ้นมา ชื่อหนังสือว่า America's Deadliest Export Democracy The Truth About the ยู เอส Foreign Policy and Everything Else แปลความได้ว่าประชาธิปไตยเป็นการส่งออกของประเทศอเมริกา ซึ่งมีความอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตมากที่สุด และนี่ก็คือนโยบายการต่างประเทศของประเทศอเมริก ซึ่งถูกเปิดเผยเปิดโปงอยู่ในหนังสือเล่มนี้ มีเวลาผมจะเอามาขยายความเพิ่มนะครับ ประชาธิปไตยอาจจะมีดีก็จริง แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ประชาธิปไตยจริง ๆ แล้วเป็นระบอบการปกครองที่อันตรายที่สุด เพราะทำให้คนในชาติเห็นแก่ตัว ณ วันนี้อยากจะรวบรวมอำนาจทั้งหมด อยากจะมีการรวบรวมปฏิรูปประเทศอีกครั้งหนึ่ง ถวายอำนาจคืนพระเจ้าแผ่นดินในหลวงของเรา เพราะพระองค์ทรงปกครองประเทศ ปกครองพวกเราด้วยทศพิธราชธรรม ดังนั้นไม่ต้องมีวิตกกังวลเลยว่าพระองค์จะขายชาติ เหมือนเจ้าพวกนักการเมืองที่อยากเป็นประธานาธิบดีจนตัวสั่น เหมือนไอ้สัตว์ต้อนตอนนี้ รวมทั้งไอ้สัตว์ทักษิณด้วย